อีกอันหนึ่งคุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องชื่นชมเช่นเดียวกันตั้งใจจะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแต่ว่าระหว่างที่เดินทางประสบอุบัติเหตุ แต่ว่าไม่เลิกล้มความตั้งใจครับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งหย่อนบัตรเรียบร้อยแล้วค่อยไปโรงพยาบาลนี่คุณผู้ชมดูมาในสภาพที่ได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนผ้าพันแผลนี่พันอยู่รอบศีรษะขนาดนี้เลยนะครับแต่ยังมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งฮะหนุ่มใหญ่คนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ในระหว่างที่จะไปเลือกตั้งที่ศรีราชาชลบุรีปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ของท่านนี้เนี่ยประสบอุบัติเหตุ แล้วปรากฏว่าเขาไม่ยอมนะ ไม่ยอมเสียสิทธิ์ยังไปเลือกตั้งนายกเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีที่เขตเลือกตั้งที่สี่หน่วยเลือกตั้งที่สามโรงอาหารของโรงเรียนบ้านเขาชีอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีก่อน พอใช้สิทธิ์เสร็จเรียบร้อยแล้วถึงได้ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพียวเยียงไทยศรีราชานำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บต่อไปโอ้โหนี่ก็เห็นไหมฮะ ให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งท้องถิ่นจริงๆนี่คือการเลือกตั้งผู้บริหารที่ใกล้ชิดประชาชนนะนะในส่วนของการเลือกตั้งท้องถิ่นนี่แหละนะครับหลังจากที่อบจ.คราวนี้ก็มาเทศบาลนี่คือใกล้สุดละนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ